คะ
ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม
อ่ะหนูไม่ได้กดบันทึกเหรอ
สองตัว150
หรือว่ากด อ้าว ครูหญิงไปตัวต่อไปแล้วนะ
อืม
อุ๊ย
อันนี้ตัวอะไร
สอ
อ๋อฤาษี
หรือสี
สอนสีคืออะไร
เป็น
บอใบไม้กับหาง
ตัวบอใบไม้แต่มีหาไม้หันอากาศยัดไส้อยู่ตรงกลาง
นี่ ถูก
เขียนยังไงอะ อุ๊ย จะมีคนแอบเฉลยไหมเนี่ยอุ๊ยเขียนยังไงเนี่ย
สีไหน
เดี๋ยวมันหายไปแล้ว นี่สีนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็สีม่วงข้างบนตัวเลื่อนลงมา
อุ๊ย อุ๊ย มีคนแอบเฉลย1 2 3 4 5ลบแล้วลบแล้วอย่าเพิ่งเฉลยสิ
ที่มันเก็บ
<laughs> อ้าว <laughs> น้องไอดีเหรอน้องเซนยิ้มถูกใจเลยโอเค อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะงั้นครูหญิงเฉลยแล้วนะ โอเคถูกต้องไหมคะเด็กๆขา
ถูกแต่เครื่องหมายถูก
เขียนถูกกันไหมคะ
เขียนถูกครับ
น้องเซนเก่งมากเลยน้องเซนเขียนถูกและรวดเร็วน้องมิรินเขียนสวยมากต่อมา อันนี้คือตัวอะไร
อันที่
มีสองหัว
อันที่เขียนยังไงลูก
อันนี้ตัวหอหีบ
หมดแล้วนะ
หอหีบเขียนอย่างไรคะ
เจ๊เป็นคนประดิษฐ์เองนะ
ใครจำได้บ้างหอหีบเขียนอย่างไรเอ่ย
ใครเรียก หอหิน
หอหีบ <laughs> หอหีบชื่อครูหญิงมีหอหีบเหมือนกันนะคะ
ไม่ใช่หอหินเจ๊บอกแล้วไม่ใช่หอหินมันคือหอหิน
หอหินได้หอหอยได้หออะไรอีก หอหิ่งห้อยได้
หอหินให้ได้
มีหออะไรออกเสียงหอหีบอีกคะ หอมใหญ่หอมแดงหอมแก้ม
หาบอก เลยบอกเลย
อ๋อน้องเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะเฉล
หา
ยหอหีบ อ่ะเดี๋ยวรอน้องพุทธเขียนก่อนน้องพุทธเขียนด้วย
หอหีบเลย
คิ้ว ขมวด น้องพุทธเขียนแบบคิ้วขมวดมากน้องพุทธเสร็จหรือยังลูก
ไม่ถูก
โอ้ยน้องเซนเขียนรวดเร็วมากเลยน้องทาราเสร็จแล้วน้องทาราระวังมันกระแทกหูเลือดออกนะลูกเอาดินสอไปใส่ไม่ต้องเอาไปใส่นะครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวเจ็บหูนะลูก อ่ะ
อันนี้เราก็เคยเล่น
โอเค ตัวต่อไป
จำไปดู
อันนี้คือตัวอะไรเป็นรูปว่าวแต่ไม่ใช่ตัววอว่าวนะเขาเรียกว่าตัวอะไรคะใครรู้บ้าง รออะไรเอ่ย
จุฬาครับ
อุ้ยน้องเซนเก่งมากรอจุฬาแล้วรอจุฬาเขียนอย่างไร
รอ จุฬา
เขียนยังไงเป็นตัว
อี
รอจุฬา
เป็นตัว เป็นตัวอะไร
เหมือนฝ่อฟันใช่ไหมหางยาวแต่มีขมวดวงกลมอีกอุ๊ยเขียนยังไงเนี่ยใครจำได้บ้าง ใครจำได้บ้างอุ๊ย
ให้เขียนอะไร
อุ๊ย มีเฉลย
ครูฟ้า
มีเฉลย อุ๊ยเมื่อกี้มีเฉลยขึ้นมาใครทันเห็นบ้างโอ้ยน้องเซนเสร็จแล้ว
ครูฟ้าเฉลย
อ๋อครูฟ้าเฉลยใช่ไหมแล้วเด็กๆเห็นทันหรือเปล่า
ทันเลย
อ๋อ น้องเฮเซลเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
แค่นี้พอละ
น้องทีเขียนเสร็จแล้วหรือยังน้องไทยไทยเขียนหรือยังลูก โอเค
ตารู้ ได้ จัก
โอเคเฉลยลอจุฬา
อาจุลา
รอจุฬาไว้ทำไม
พอจุลาเอาไว้มันเป็นบ้านไว้ลอย
ลอจุฬาก็คือว่าวนะคะเอาไว้เด็กๆเอาไว้เล่นได้นะเป็นกิจกรรมกับครอบครัวก็ได้ มันจะเล่นมันจะลอยได้มันต้องมีลมแรงๆด้วยนะเด็กๆอ่ะ
ซื้อว่าวแต่ซื้อว่าวจุฬาเดี๋ยวจะไปซื้อมาให้
ต่อมาอุ๊ย อันนี้เป็นการตอบแล้วเป็นการตอบแล้ว
นี่อะไร เออ
นี่คือแหละ
ตัวไหนคือตัวมอม้าจ๊ะ
นี้
หนึ่งสองหรือสามตัวไหนคือตัวมอม้าจ๊ะ
ตัวที่ไหนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามตัวที่หนึ่ง
ตัวที่สอง
ตัวสามตัวที่ไหน
หรือว่าตัวที่สอง
โอเค
ตัวที่สองใช่ไหม
เขียนไปตรงนี้เขียนไงอ่ะ
อื้อดึงถูกต้องค่ะตัวที่สอง ต่อมาฮอนกฮูกตาโต
มันพูด เนี่ยเอา
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
ตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งค่ะ
อุ๊ยทำไมเด็กๆรู้เร็วจังเลยล่ะคะ
โอ้ยตัวที่
เลขหนึ่ง
ตัวที่หนึ่งเหรอคะ
หนึ่งค่ะ
ยอดเยี่ยมเลย ต่อมาอันนี้คือออ่างออ่างเหมือนฮอนกฮูกเลยใช่ไหมแต่ว่าเขียนอย่างไรเหรอคะ
ที่สามค่ะ
โอ้โหตอบกันเร็วมาก
ตัวที่สามเสร็จ
เด็กๆจำตัวพยัญชนะกับตัวพานได้แล้วเนี่ยยอดเยี่ยมเลยตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ
เต็มเลยตัวสีแดงเลย
ป้า
ต่อมาอันนี้คือตัวอะไรคะ
อะไร
สะพาน
พอพาน
ตัวอะไร
มาตัวไหน
พอพานพอพานอุ๊ย
ตัวที่อะไร
ตัวที่สองตัวที่สองค่ะ
ฝาแฝดเยอะมาก
โอเค
ตัวที่
อู้
ตัวที่สองค่ะ
สอง เลขสอง
เด็กๆเด็กๆตอบเร็วมากเด็กๆจำได้หูยอดเยี่ยมเลยเก่งมากๆเลย
ปานเป็นตัวอะไร
สะพาน
ค่ะ
สะพานไว้
อันนี้คือตอบพอพานพอพานเอาไว้ใส่ของนั่นเองอุ๊ย รอจุฬาเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วแต่ครูหญิงเอามาดูซิว่าเด็กๆจำได้ไหม
อ่ะ
ตัวไหนคะ
ตัวที่สามค่ะ
โอ้โห รวดเร็วมากเด็กๆยอดเยี่ยมเลย ตัวที่สามเก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย
สิงหาพยายามเขียนให้มันตรงๆกันนะเป็นแถวๆจะได้เป็นระเบียบโอเคไหม
อันนี้ตรงแล้วเหรอ
โอเคโอเค
<laughs>
อ้าวเรียนอยู่
ไม่ได้ไปไหม
อ่ะทีนี้ คุณครูมีคำถามเหมือนเดิม เป็นการตอบ
ฉันคือผัก
เด็กๆเตรียมตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวผู้หญิงจับฉลากดีกว่า เขาบอกว่าฉันคือผัก
มันคือผัก อะไรคือผักตัวไหน
แรก
ไหนคือผัก
กล้วยอันที่สองมะเขือเทศอันที่
อันที่สองค่ะ
ตัวที่สอง
สามลูก
สองค่ะ
ผู้หญิงหาก่อน ผู้หญิงมี
เขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะทำ
ฉลากอยู่
เขาไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ
มีวิตามินซี
เลข
เฉย
ให้
ที่ 11
ทุกคนได้กินกันค่ะ
เด็กหญิงอังสรา เลขที่17ค่ะ อยู่ไหมจ๊ะเลขที่17เลขที่17เด็กหญิงอังสราอยู่ไหมจ๊ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ตอบอะไรคะอันไหนคือผักคะ
เดี๋ยวเขา
อะไรคะ
01 02หรือ03ฉันคือผักอะไรคือผักคะ
01เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
อะไรล่ะอะไรคือผักคะ มีกล้วย01คือกล้วย02คือมะเขือเทศ03คือลูกพีชใช่ไหมคะ
เออ
อันไหนคือผักคะ
03
03หรอใช่หรือเปล่านะ เฉลย โอ้โอ02มะเขือเทศค่ะ
โอเคโอเค
ลูกพีชเป็นผลไม้นะลูกเอาไว้เป็นชนิดผลไม้อ่ะต่อไป อาหารใด มีประโยชน์1 04นม05ช็อกโกแลต06ไอศครีมกับฉลากกับฉลาก
เรื่องอ่านได้เปล่า
อุ้ย เลขที่16เลขที่16เด็กหญิงชยานันท์ ตอบอะไรดีคะ มีประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีนม04เหรอคะ
04
ดูเฉลยสิคะ ถูกต้องเก่งมากนมมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ช็อกโกแลตกับไอศกรีมกินเยอะมีประโยชน์ต่อร่างกายเด็กๆไหมคะ
ไม่
ไม่มีอาจจะทำให้เด็กๆฟันผุหรือเกิดโรคอ้วนได้นั่นเอง
เลย
ต่อไป สิ่งของชนิดใดใช้บอกเวลา07โคมไฟ08แผนที่09นาฬิกา ผู้หญิงจับก่อนนะ เป็นเด็กชายเลขที่11ศิวทาน น้องทาราค่ะ น้องทาราเลขที่11 07 08หรือ09คะ
9
อะไรนะ09
เจ็ด
ถูกต้องนาฬิกาใช้บอกเวลาเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมา เขาบอกว่า สิ่งของชนิดใดเป็นของมีคม ของมีคมก็คือทำให้เกิดอันตรายเวลาที่มันเกิดอุบัติเหตุเด็กๆก็จะเป็นแผลแล้วก็เลือดออกได้นั่นเองค่ะ เรามาดูซิอ๋อ10รูปอะไรเนี่ย11 12เลข10ก็คือแม่กุญแจใช่ไหม11คือกรรไกร 12คือสายวัดขา
คุณครูครับ ครับ อันที่สองครับคุณครู
ขา เดี๋ยวคุยหาก่อนหาคนตอบก่อนนะ เลขที่3
เราจะใช้สีบ้างนะ
เด็กชายยุทธบด
นี่เขาเรียกเลขที่สาม
ี
โดน
ตั้งใจครับคุณครู
เป็นของมีผลมาตอบ
ข้อที่สองครับ
เอ้ย 11
ข้อที่ 2 เลข
เลข 10 เลข11 เลข10
เลข 11ครับ
11 ถูกต้องกรรไกร เวลาที่มันบาดเป็นเวลาที่มันมาโดนมือเด็กๆหรือว่าเกิดอุบัติเหตุจะทำให้เด็กเป็นแผลและเลือดออกได้นะคะเวลาใช้ต้องระมัดระวังนะ ต่อมา ข้อใดเป็นสัตว์เลี้ยง
เหมือน
สัตว์เลี้ยงนะคะเด็กๆ13 14 15อุ๊ยรูปอะไรอ่ะ ตัวไหนเป็นสัตว์เลี้ยงเราเคยเรียนสัตว์เลี้ยงกันไปแล้ว เด็กชายเลขที่14เด็กชายณพีพัฒน์ ณพีพัฒน์ตอบอะไรดีคะน้องปุณ น้องปุณเลขที่14เหลืออีก 2 นาที
15
อะไรนะคะ
15ครับ
15ถูกต้อง เด็กๆขากบเราเลี้ยงได้ไหมคะ กบเลี้ยงได้แต่ส่วนใหญ่คนเลี้ยงเขาจะเอาไปขายไว้ให้คนกินม้าลายเราเอามาเลี้ยงได้ไหมลูก เลี้ยงได้ไหมไม่ได้ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงก็คือเขาจะอยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมคะเป็นสัตว์ป่า
ไม่
กูนี่หว่า
ก็ไม่ดิก็ไม่ดิ
โอเค วันนี้เราทบทวนกันแค่นี้นะคะเพราะหมดเวลาแล้วแป๊บเดียวเอง เร็วไหมคะ